เมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนแบบง่ายๆไปดูกันเลยครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนแบบง่ายๆจะแซ่บเวอร์ขนาดไหน ติดตามชมได้เลยครับกิ้วกิ้ว และก็มาที่ส่วนประกอบง่ายๆกระดูกหมูอ่อนหอมแดงตะไคร้ข่าใบมะกรูดรากผักชี มะขามเปียก พริกสดพริกแห้งพริกป่นข้าวคั่ว ผักชีฝรั่งมะนาวและก็เครื่องปรุงน้ำปลาจ้า ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะนำกระดูกหมูอ่อนเนี่ยลงไปลวกกับน้ำสุกก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะก็จะทำให้คลาวของหมูเนี่ยออกมานี่นะ ก็จะทำให้น้ำของเราใสขึ้นนะจ๊ะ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  ต้มน้ำใส่รากผักชีมะขามเปียกลงไปเลยตามด้วยข่าแล้วก็ตะไคร้นะจ๊ะนะจ๊ะดูที่ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ตามด้วย หอมแดงจ้าหอมแดงนี่เราจะไปเผาก่อนนะครับแล้วก็มาทุบนะจ๊ะนะจ๊ะ ใบมะกรูดจ้าใส่ลงไปเลยดู ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่กระดูกอ่อนลงไปเลยจ้านี่นะ ใช้เวลาในการต้มกระดูกอ่อนเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีนะฮะเพื่อให้กระดูกอ่อนของเราเปื่อยน่ารับประทานจ้า พอกระดูกเปื่อยแล้วเราก็เติมน้ำปลาลงไปได้เลยจ้านี่นะแล้วก็ตามด้วย ข้าวคั่วจ้าใส่ลงไปเลยดุยแล้วก็ตามด้วยพริกป่นจ้าใส่ลงไปเลยนะจ้านะจ้านะจ้านี่นะชุบชุบจับจับเลยจ้า จากนั้นเราจะทำการปิดไฟเลยนะจ้านะจ้านะจ้าแล้วก็ใส่พริกสดลงไปเลยจ้า นี่นะแล้วก็ตามด้วยพริกแห้งนะจ้านะจ้าจ้าพริกแห้งเนี่ยเราจะไปคั่วให้พอเป็นเกรียมๆไม่ไหม้ก่อนนะจ๊ะก็จะได้กลิ่นหอมขึ้นมาจ้าแล้วก็ตามด้วย ผักชีฝรั่งจ้าใส่ลงไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะจุ๊บจุ๊บจับจับเลยจ้า และก็มาเทคนิคสุดท้ายเราจะบีบมะนาวใส่ลงไปประมาณครึ่งลูกนะจ๊ะนะจ๊ะใส่ลงไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ วิธีนี้ก็จะทำให้น้ำมันระเหยในมะนาวเนี่ยยังคงอยู่ก็จะได้ความหอมของมะนาวขึ้นนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งจ้าที่นำมาฝากเพื่อนๆจ้า วิธีทำง่ายๆเพื่อนๆก็ลองนำไปทำรับประทานดูนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเตรียมยกขึ้นโต๊ะครับ คิว กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าเมนูเด็ดยกขึ้นโต๊ะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนแบบง่ายๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ทำคลิปต่อๆไปกดแชร์กดไลค์ได้ก็ดีนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บกิ๊บไปละกิ๊บกิ๊บหอมกุนชา